กี่โมงนะ
สยายยิ้มด้วย
เจ็ดเจ็ดโมงเช้านะครับ
เก็บฟันหน่อยเก็บฟันหน่อย
นะ พรุ่งนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับพรุ่งนี้ร่วมกันนำนาคไปอุปสมบทที่วัดดงเสือเหลืองเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับบรรดานางรำนายรำทั้งหลายแหล่ก็
ตอนนี้นะครับดอกตะแบกโฟโต้จะสายกล้องไปนะครับ
หาตะคงตะไคร้มัดแข้งมัดขากันด้วยนะครับ นะผมก็ยังไม่รู้ว่า
เหลือกันไม่กี่ท่านแล้วนะครับสำหรับที่
แกวงที่จะมาแห่นี่หรือว่าเครื่องแห่จะมันขนาดไหน
ท่าน ญาติพี่น้องมาจากต่างจังหวัดกันนะครับนะนี่นะฮะนะฮะ
ถ้ายานวดไม่ทันก็ตะไคร้นะครับพันขาไว้เลยนะคืนนี้
ยืนเรียงแถวกันสวยมากเลยนะครับน่ารักจังเลยนะฮะย้อนกลับมาตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะฮะ อ่า ตอนนี้นะครับช่างภาพดอกตะแบกโฟโต้นะครับกำลังบันทึกภาพนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับแต่ว่าบันทึกอัดเป็นคลิปนะครับแล้วจะได้ส่งลง
โอ้โหบ้านบ้าน
YouTube นะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับถ้าหากว่า ดูนะฮะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใน YouTube นะครับนะฮะดอกตะแบกโฟโต้ช่างภาพฝีมืออมตะตลอดกาล ขอโทษ
น้องเขา ทางเจ้าภาพบอกว่า
นะฮะ
เห็นใจนางรำสงสารนางรำไม่ได้รำกันนานแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวส่งไปให้ เดี๋ยวตอนนี้ไปเลย
พรุ่งนี้จะปล่อยให้รำกันเต็มที่เลยนะครับนะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางเจ้าภาพบอกปล่อยให้รำเต็มที่เลย เตรียมยาหม่องยาดมไปด้วยกันแล้วกัน นะ ผมเห็นเยอะเลยในนางรำแต่วันนี้คงยังยังไม่ได้กินมั้งเนาะไม่มีเสียง แต่คงยังไม่ถึงที่ถ้าได้ได้ได้ที่แล้วก็ได้ได้เสียงยินเสียงแล้ว เนาะ
ไหนนักกล้องนักกล้อง
ผมผมผมเห็นหลายคนเนี่ยที่ปีที่แล้วผมจัด
ฮะ เอา
จัดเอา เสียพจน์
เดี๋ยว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 
เสียพจน์ก็มาเนาะ พี่ยืมตังค์ทั้งห้าหมื่นได้ไหมพี่พจน์
น่าจะเพิ่งน่าจะเพิ่งตัดไม้ ไม่ทัน โอเค กล้องเขาช้า
ทางด้านอดีตอบต
ไอ้พวก
นะครับไพโรจน์นะครับก็สวัสดี
พวกมึงอะดูกล้องด้วย
เข้ามาเข้ามา
ครับ ก็ได้มาร่วมงานแล้วก็ท่าน ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดงขุยเนาะท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมปลงผมนาคเชิญเลยครับเชิญเลย
เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นานละ
ดูแต่หัวมันไม่ดูกล้อง
ไส้หมันไส้ใช่ไหม
มันไส้ <laughs> ผีไม่เริ่มมา <laughs> นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านสทสุรินทร์นะครับเนาะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาทราย ที่มาช่วยเป็นพิธีกรให้นะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านเลยนะครับเนาะที่ให้เกียรติกับทางกระผม ให้เกียรติกับทางครอบครัวนะครับ เราก็มีท่านปลัดศรีบุรินทร์นะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดงขุย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ท่านคุณนายทิติพรศรีบุรินทร์นะครับคุณนายท่านปลัดเนาะวันนี้ก็ควงคู่กันมานะครับ
โอเค กล้องเดินช้า
พร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่ยิ้มนะครับท่านผู้ใหญ่ยิ้มบุญมาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านตโนด เนาะแล้วก็มีทาง ท่านสอบตวินยูนะครับเนาะสอบตหมู่สี่ตำบลดงขุย นะครับแล้วก็พี่น้องหลายๆท่านนะครับเนาะวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเนาะก็ ภาคภูมิใจนะครับเนาะดีใจที่พี่น้อง
ตรงนี้สิ
มาร่วมกันนะครับ เนาะจริงๆแล้วนะครับได้กำหนดงานไว้
ขอคนคนคนหมวกค่ะหมวกค่ะเปิดหน่อย
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้
เปิดหมวกหน่อย
มีกำหนดการที่จะอุปสมบทตั้งแต่สิบสองเมษาย
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นนะครับเนาะก็ปรากฏว่ามาติด
เออลิขสิทธิ์มาฮะ
ไอ้เขาเรียกอะไรวัวโควิดไหมโควิดเนาะ ใช่ปะ โควิดเนาะไม่ใช่วัววิด นะครับ ติดโควิดเนาะก็เลยเลื่อนมานะครับ ก็กำหนดการเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ห่างห่างจากกำหนดใหม่อีกประมาณสัก สามสี่ วัน นะครับปรากฏว่า แววมาอีก ใจคอไม่ดีนะครับใจคอไม่ดีเอ๊ะ
กลัวภาพมันจะออกมาเป็นสีเขียวไหมตอนนี้เนี่ย
จะได้ไหมเนาะ
เนาะ กลัวภาพมันจะเป็นสีเขียว
นะครับเนาะก็ได้ทำหนังสือแจ้งไปที่สภ.ดงกุยเพื่อขออนุญาต
เพราะฉากมันสีเขียว เออเออ
ทางนู้นก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็ไหลมาเรื่อยๆ
ไข่ไกล
นะครับ เนาะ
ไกลไปน่ะ
ก็เป็นห่วงอยู่ว่าเอ๊ะถ้าทางเจ้าหน้าที่มา
แต่หัวเข่าหน้า ขยายมันแตกขยับไปเองไปไปเอง
จะได้ เลื่อนอีกหรือเปล่าเนาะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นเป็นที่กังวลนิดนึง นะครับก็ช่วงค่ำคืนนี้เนาะช่วงค่ำคืนนี้ก็ได้มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเล็กๆน้อยๆที่เพื่อให้พี่น้องได้สนุกสนานกัน
ขยับเข้าไปอีกแค่หัวเข่าหน้า ขยับเข้าไปหนูขยับเข้าไป
แต่ส่วนหนึ่งก็มีความกังวลนะครับในเรื่องของของโควิดเนาะ
อันนี้มันยังสูง
ก็ต้องขออนุญาตในความไม่สะดวกนิดนึงนะครับเนาะในช่วงค่ำคืนนะครับในช่วงค่ำคืนก็จะมี จุดคัดกรองนะครับเนาะจุดคัดกรองซึ่งเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานของอสม นะครับเนาะได้จัดทีมงานมาเพื่อ ตั้งจุด
อย่าหลงนะครับทางข้างหนูขยับไป
จุด ตรวจคัดกรองครับจุดคัดกรอง
จุดคัดกรอง โอ้ยเวลามันตันนะมันตันนะ
ครับจุดตรวจคัดกรองนะครับ
จุดคัดกรองนะครับเนาะ
ก็ขอความร่วมมือใส่หน้ากากกันไปด้วยนะครับแล้วเข้าในงานก็ค่อยถอดนะครับถ้าไม่ถอดท่านทานอาหารไม่ได้แน่นอน
ท่านที่มานะครับท่านที่มาร่วมงานนะครับเราต้องสวมหน้ากากทุกท่าน ตอนมานะครับมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
สั่งมาน้อยๆที่อาหารน่ะ
<laughs> เนาะ เราก็เป็นเป็นการเฝ้าระวังร่วมกันนะครับ เนาะจริงๆก็อยากให้พี่น้องเราได้สนุกสนานกันเนาะ เมื่อครั้งที่แล้วได้ไปนั่งคุยกับพออาวุโสที่อำเภอชนแดน
ขยับเข้ามาเนาะขยับเข้ามา อย่าให้ขาดตอนเดี๋ยวภาพไม่สวย
แกก็บอกว่าจัดได้แต่ว่าให้นั่งห่างกันเม็ดนึงโอ้แล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องปะเนาะวะ <laughs> เนาะ แขกที่เชิญมาก็ประมาณสัก
ฮะ
สามร้อยสี่ร้อยจะไม่เต็มทุ่งซะหรือนั่งห่างกันเม็ดนึงเนี่ย ก็เลยต้องเลื่อนนะครับก็เลยต้องเลื่อนเนาะมาวันนี้ก็ ก็น่าจะเป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะครับเนาะที่พวกเรา
เฮ้ย ไส้จะติดมือไป
ในส่วนญาติในส่วนของผู้ที่มีความเคารพนับถือกันก็จะได้มาพบปะเจอเจอเนาะพบปะเจอเจอกัน
คนนะ โอ้ยพี่ถ่ายไม่ทันเลยฮะ
สร้างความสนุกสนานซึ่งกันและกันนะครับ
วิดีโอมียัง หนูขยับเข้ามาขยับเข้ามา พี่
ไม่โตเลยเพื่อนโตมาแล้ว
พี่จับวิดีโอไว้แล้วล่ะถ้าหากพี่ถ่ายไม่ทันนะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับสำหรับช่วงกลางวันนี้เนาะที่ได้มาร่วมปลงผมนาคนะครับ เนาะยังไงก็ มีสิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องนะครับก็ขอประทานอภัยนะครับเนาะ เพราะว่าบางที คิดไว้อีกอย่างนะครับเนาะเวลามันออกมามันออกอีกอย่าง <laughs> นะครับก็ปรับปรุงตามสถานการณ์ไปนะครับเนาะ ก็อาจจะมีบางสิ่งนะครับที่ขาดตกบกพร่อง ในเรื่องของการต้อนรับหรือในเรื่องของการ ให้ความสำคัญกับแขกนะครับอันนี้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ทางท่านสทสุรินทร์ว่าต่อนะครับ
เดี๋ยวพี่พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะต้องไปโกนหัวแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้องนะครับที่ยังไม่ได้ปลงผมนาคนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับนะฮะ แม่ครัวมากันหมดหรือยังไม่ทราบนะครับก็ ถ้า ยังไม่ได้มาก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับนะฮะก็เดี๋ยวถ้าไม่มีใครแล้วเดี๋ยวผมจะได้ลง มีดโกนหัวให้กับทางด้าน
ช่างภาพยังไม่ได้ปองนะเว้ย
<laughs> ช่างภาพนี่ต้องตัดคอทิ้งอย่างเดียว ไปตรงไหนเจอตรงไหนก็จะ ประกบหลังอย่างเดียวเลย
ใครจะถ่ายให้วะเนี่ยเนาะหนูถ่ายให้ตาดอกมาดูมา
เดี๋ยวขอแจ้งข่าวดี นิดนึงสำหรับช่วงค่ำคืนเนาะ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะเพราะว่าน้ำแข็งอยู่แล้วมา
ก็มี เอ๊ะเดี๋ยวจะบอกว่า จะว่าค่ายหรือยังไงอยู่เนาะ มีนักร้องเนาะนักร้องจะมาโชว์นะครับ เออไม่ใช่นักก็เรียกนางโชว์ นะครับเนาะคืนนี้จะมีนางโชว์ โดยตัวนางโชว์เนี่ยนะครับได้มัดจำเจ้าภาพไปแล้ว
มีแต่เจ้าภาพมาท
<laughs> นางโชว์มัดจำไปแล้วนะครับเนาะกลัวเจ้าภาพไม่ให้ขึ้น
ำอ๋อมีใช่ไหมครับ
อ่ามีมี
ผมว่าผมพี่พูดงี้ผมว่าไม่พลาดแน่นางโชว์ตัวนี้
สนใจใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันนะครับค่ำคืนนี้
ผมว่าใช่แน่นอนนะอย่างที่ผมคิดไว้เนี่ย มาโชว์คนเดียวก็ไม่ได้หรอกต้องโชว์หลายๆคนนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้า ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เติมแป๊บนึงพี่เติม
ใครที่จะมาร่วมผมผมได้นะครับเดี๋ยวสักครู่ผมก็จะได้ โกนหัวให้กับทางด้านเจ้านาคนะครับนะฮะ
โอ้
ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางด้านที่อบตวัดนะครับได้เชิญ
พี่เติมเดี๋ยวแป๊บนึง
มาโกนหัวให้กับให้กับเจ้านาคนะครับ ให้กับเจ้านาคธนงศักดิ์ในวันนี้
หนูซูมกล้องไว้เหรอหนู
แต่ผมก็
เดี๋ยวนะ
ไปโกนให้หัวให้ทุกงานเนาะ ก็ นาค ปกติ ไม่เคยเห็นนาคที่ไหนที่จะ
ถ่ายไปเลยหนูถ่าย
โกนหนวดเป็นหล่อต้องมาโกนตลอด
เพราะหนูหนู
แต่หล่อนะ
เปิด
นะลูกพี่วัดนี่หล่อนะ หล่อทุกคนเลยเหรอครับ
ทำไม่เป็น เดี๋ยวนะหนูนะแป๊บนึง อ๋อก็สวยมากเลย อ๋อ อ่าพร้อมพร้อม
หน้านี้ก็เริ่มเริ่มแล้วนะครับก็จะมีทั้งงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็สำหรับ ท่านที่ เป็นข้าราชการการเมืองนะครับหรือว่าเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็จะได้รับซองเยอะหน่อย นะครับเงินเดือนก็จะไม่เหลือนะครับไม่เหลือให้ทางบ้าน นะฮะ ก็เป็นธรรมดานะครับเรา ได้อาสารับใช้ พี่น้องแล้วนะครับ
ขยับเข้ามาหนูขยับเข้ามาหนูขยับมา อ่าภาพจะได้สวยๆขยับเข้ามาหนูขยับเข้ามาอ่านั่นแหละ <laughs> เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้แฟนเขาบิดหัว
ก็เหลือน้อยแล้วนะครับที่นะคน แขกพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่จะมาร่วมปลงผมนาค ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับที่มาทีหลังนะครับขอเชิญร่วมปลงผมนาคด้วยกันนะครับนะฮะขอเชิญเลยครับ นะฮะขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ ตอนนี้ นาคเอ้ยก็ตอนนี้ก็ยังไม่หนาวเนาะ เดี๋ยวสักพักนึง ลมโชยๆอย่างนี้นะตอนอาบน้ำนาคเห็นสั่นทุกคน
ครับเนาะสำหรับ พิธีปลงผมนาคนะครับเนาะก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับก็ซึ่งขณะนี้นะครับเนาะมีท่านนายกประทินนาคสำราญนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียง
หนูขยับเข้าไปเลยหนูขยับเข้าไปเลย
ที่มาร่วมงานกับพวกเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นเจ้านายเก่าผมนะครับเนาะทุกวันก็ยังเป็นเจ้านายอยู่ <laughs> นะครับ เนาะเคยเคยไปพึ่งใบบุญท่านตั้งแต่ปีสามเจ็ด นะครับปีสามเจ็ดถึงปีสี่สามนะครับเคยไปอยู่กับท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูเก็บไปเก็บไปถ่ายไม่ทันเหรอ
เนาะ หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันทำมาหากิน
อย่าก้มหนูอย่าก้มอย่าก้มเออ
<laughs> นะครับเนาะก็ยังก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่นะครับเนาะยังเคารพนับถือกันอยู่
โอเค ไม่ไผ่ไม่ไผ่สวัสดีครับ
ท่านนายกประทินนะครับเนาะท่านข้ามมาจาก
ขอเชิญ
ตำบลเสดียงนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ขอเชิญท่านนายก
นะครับ เมื่อก่อนแถวนี้เขาเรียก แกเรียกบอกว่าป่าขี้ว่างั้น <laughs> นะครับเนาะเมื่อก่อนก็
ก็ ครับ
มาเที่ยวหากันอยู่แถวนี้นะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะท่านเป็นคนกว้างขวาง
ถนนเส้นนี้เนาะถนนเส้นนี้ที่เป็นคอนกรีตนะครับเนาะท่านก็เป็นอีกกำลังหนึ่ง
ครับ
เนี่ยที่ช่วยผลักดันนะครับเนาะในเรื่องของถนนคอนกรีต ซึ่งท่านอยู่ฝั่งนู้นก็มีความรู้จักมักคุ้นกับทางท่านสจวรโชตินะครับ เนาะก็ท่านให้ ก็ก็ไปตอกย้ำกันอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะตอกย้ำอยู่เรื่อยๆ ทั้งด้วยขององค์การบริหารส่วนตำบลดงขุยนะครับที่ได้ทำเรื่องไป
หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังเอ่ย
แล้วก็มีทาง ท่านนายกประทินนะครับไปช่วยกำชับทางนู้นอีกทางหนึ่งเนาะก็เป็นสองแรงนะครับสองแรงสองบวก
อ่าตอนนี้นะครับ ยังนะยังนะ
นะครับ
ทางด้านเพื่อนๆของเจ้าภาพหรือว่า น้องๆขอไฟซ่าหนึ่งขวดครับ นะไฟซ่าในห้องน้ำก็ได้ครับ
ตอนนี้นะครับ
นะขอไฟซ่าด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะ
พิธีปลงผมนาคนะครับก็
จะมา
เสร็จแล้วนะครับยังแต่เฉพาะ
โกนหัวให้กับทางด้านเจ้านาคนะครับต้องใช้ไฟซ่านะ
โกน โกนหัวนาคเนาะพอดีได้ช่างมาจาก
นะ ก็ มีไหมครับผู้
เขาทรายนะครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่
ช่างประจำตระกูลของเราเลยนะฮะ
ยังไม่ได้ปลงผมนาคนะฮะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะเริ่มโกนหัวให้กับเจ้านาคแล้วนะครับ
นะฮะ ตอนนี้นะครับปลงผมนาค ปลงผมนาคเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะกำลังจะ โกนหัวนาคนะครับนะฮะดอกเตอร์แบกเองก็สื่อไม่ค่อยจะ เป็นเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยากจะสื่อนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวประมาณสักอีกประมาณสัก เกือบเกือบชั่วโมงนะครับก็จะได้สอนนาคนะครับและหลังจากนั้นก็ประมาณสักหกโมงเย็นนะครับก็จะได้ทานเลี้ยงกันนะครับวันนี้นะครับยังไงแล้วก็มาดูนะฮะศิลปินมาจากค่ายมะนาวนะครับยายดอกตลาดแตกนะครับจะมาสายจูงกระเบนให้กระเด็นเส้นสั้นบนเวทีนะครับอ่ะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดนะครับถ้าหากว่ากำลังรับชมคลิป อันนี้อยู่นะครับก็ ช่วยบอกต่อด้วยนะครับว่าศิลปินคนนี้นะฮะจองตัวยากมากๆเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้นะฮะดอกเตอร์แบกโฟโต้นะครับอยู่ในพิธี อุปสมบทนาคต๋องนะครับหรือนะฮะธนงศักดิ์ณจุลพลนะครับที่ หมู่สิบเอ็ดบ้านม่วงเจริญนะครับตำบลหนองขุยอำเภอชายแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นศักดิ์นะฮะเป็นเป็นหลานชายนะครับของดอกรักเองนะฮะ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่างภาพขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาตัดต่อกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะส่งลงหน้าเฟซช่วงนี้เลยนะฮะแล้วยังไงเดี๋ยวช่วงระหว่างที่ปลงผมเสร็จนะครับเราค่อยมาอัดคลิปกันใหม่นะครับสวัสดีครับ